ทำไมเรียบร้อยจังอะ
อ้าวผมต้องให้เกียรติสถานที่เลย
โอ้โหนี่เรียบร้อยขึ้นไปอีกเบอร์ โอ้โหนี่ก็เรียบร้อยอีกคน
มึงลองถอยมาดูภาพรวม
ถ่ายงานแต่งมาเนี่ยแล้วดูนี่
โอ้โหยังกับบอยแบนด์
โอ้โห
เรียบร้อยทุกคนครับ
แค่จังหวะแรกเห็นคนดูก็รู้แล้วอ๋อเงินเดือนที่นี่ไม่พอแล้ว
ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย ไอ้บ้า
ต้องหาจ็อบเสริม
ไม่ใช่
ไอ้เจ้าเหมือนงานแต่งชิบหายเลย
เอายังไงวันนี้เราจะทำอะไรกันที่นี่
คือที่เกณฑ์ทุกคนมาเนี่ยเพราะว่าอีกประมาณสองเดือนกูจะแต่งงานแล้วแล้วปกติงานแต่งเนี่ยเราก็จะติดภาพว่าเฮ้ยบางทีอ่ะเขาก็เกณฑ์เพื่อนเจ้าบ่าวมาทำแบบเต้นโชว์อ่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อ๋อออกมาแบบมีโชว์ activity
เออ
อ่า
หน่อย
โชว์พิเศษจากฝั่งเจ้าบ่าวอะไรประมาณเนี้ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อ่า
เออทีนี้เราก็อยากทำบ้างแต่ว่าเราอ่ะไปงานแต่งเพื่อนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะเต้นแบบเพลงเกาหลีเพลงป๊อปเพลงสมัยใหม่เพลงฮิปฮ
อืม ใช่
อ๋อ
อปอะไรแบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดมันจะมีในงานเราอ่ะเราก็อยากให้มันแบบเฮ้ยย้อนกลับไปสมัยดั้งเดิมหน่อย
อืม
เออให้มันมีความแบบเก่าๆ retro retro หน่อยอะไรอย่างงี้
เท่ดีดูเท่ดี
อ่า
เออมันดูแบบ stylish ดีทีนี้เราก็คิดภาพว่าเอ้ยเต้นอะไรวะที่มันจะแบบสนุกสนานเหมาะกับงานเพราะถ้าเกิดว่ามันจะมาแบบ swing waltz เลยเนี่ย
มันจะเนิบไป
เออมันจะดูทางการเดี๋ยวอาม่ากูหลับ
มันจะอ่า โอ้
ก็เลยแบบเออคิดถึงแบบที่มันมีจังหวะหน่อยวะเฮ้ยตุ๊บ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 
เออ อ่ะ
เฮ้ยงานบวชเนี่ย
ตุ๊บตุ๊บตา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 
อันนี้แม่งแบบโคตรคลาสสิกโคตรคลาสสิกเลยบ้านเรา
ไปคลาสสิก บ้านงานไป
ไม่ใช่
ว่าบอกให้
คิดถึงไอ้นี่เว้ยการเต้นแท็ป
อ่า
การเต้นแท็ปมันดูเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันมีเสน่ห์มากเลยนะเขาจะโฟกัสกันที่เท้าแล้วเท้ามันจะมีความเป็น percussive อะมีความเป็น percussion อะเออมันต้อง
มันจะมีเสียงตรงเท้า
มึงเก่งเนี่ยเรื่องนี้ หนุมาน
ไปเล่นโขนที่
ไม่ไม่เหมือนเต้นแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือน
กูจำได้เขาเต้นประมาณนี้แหละ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนเออทีนี้ก็เลยหาข้อมูลดูเฮ้ยในประเทศเราเขาก็มีแบบเอกอุทางด้านการเต้น
เหรอ
อ่
แท็บ
อ่า
วันนี้ก็เลยมาลองดู
า
ลองดูนะ
ใช่
อ่า
ไอ้เหี้ยแล้วเราจะรอดเหรอวะ
ก็ถ้ารอดก็เต้นวันงานอ่ะแต่ไม่รอดกูไม่เต้น
ไม่รอกูก็ไม่เต้น
เดี๋ยวงานล่มอีก
เออสมมติว่าเราไอ้อิดรอดคนเดียวอ่ะ
โซโล่ไง
โซโล่แบบเจนนี่แบ็คพิงค์ไง
อ่ะ
ออกเพลงโซโล่มาอิสระโซโล่
ให้นีโน่กดแท็บ อะไรเงี้ยงานเข้านีโน่เงี้ย
แต่ก่อนอื่นครับก่อนไปเจอครูครับขอตัวช่วยนิดนึงครับช่วงนี้คือผมไอ้นี่มาก
ผมอะไรครับผมร่วงครับ
ยังไม่ร่วงครับ
ห่วงห่วงห่วงตัวเองแล้วมึงอะ
คือช่วงนี้เตรียมงานเยอะมากแล้วงานรับทราบเองเข้ามาเยอะมาก
แน่นอ่ะ
ก็เลยต้องเพิ่มความสดชื่นกระปี้กระเป๋านิดหนึ่งขวดเดียวยิงยาวได้เลยสบายๆใช่มันเพิ่มความแบบกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าเว้ย
จริงปะเนี่ย
อืม
จัดไปซะหน่อย
อืม
อืม น้ำช็อกโกแลตเหรอเนี่ยโอ้โหหอมไหม
เออกินช็อกโกแลตเลย
ถูกหวานสดชื่นเลย
ไม่ต้อง ว่า
เอาแต่อยากกินบ้างเลย
ไปลุยเลยไหม
ไป
ไป นี่เลยขั้นแรกเราไปเจอรู้จักกับอาจารย์ของเราวันนี้ดีกว่านี่คืออาจารย์พี่โดนัท
อ้าวเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ทำไมไม่ชื่ออาจารย์โดนัทเฉยๆครับ
เขาชื่ออาจารย์โดนัทมีมึงเข้าใจผิดคนเดียว
ชื่อโดนัทครับ
พี่
อ๋อโอเคสวัสดีครับพี่อาจารย์โดนัท
สวัสดีครับ
อ่าอย่างนี้ถูก
อ่าอย่างนี้ถูกต้องการเต้นแท็บก่อนเลยยากแค่ไหน
จริงๆยากก็บอกว่ายากง่ายก็คิดว่าง่ายขึ้นอยู่กับเราว่าเราอยากจะเก่งถึงขั้นไหน
ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ปกตินั่งตีแอร์ดำอยู่แล้วเนี่ยมีพรสวรรค์ไหมครับ
ครับอย่างเงี้ยแสดงว่ามีความเป็นพรสวรรค์ในการสร้างสรรค์นะครับน่าจะ
เอาประโยชน์ไปใช้ไม่ได้
นะครับผมขอโชว์อะไรได้ไหมเท่าที่ผมจำได้มันจะประมาณเนี้ย
ครับ
หันทั้งหมด
เอ้ย
อย่างนี้ได้ไหม
อย่างนี้ถือว่าดีมากครับ
บอกแล้วกูดูมากูจำได้มันจะประมาณนี้อาจารย์ดูอีกที
มันได้ได้ไงวะ
เนี่ยครับท่าเหมือนลิงมากเลย
มาเลยนะ
ก็คือการเต้นแท็ปเนี่ยมันผสมผสานระหว่างสองอย่างก็คือท่วงท่าปกติเหมือนที่เราเต้นหรือเต้นฮิปฮอปอะไรอย่างนี้มีท่าแต่นี่มันจะมีเสียงเข้าไปด้วย
ครับอ่านี่ percussion
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเล่นกลองจะได้เปรียบ
เอาเอาสบายสองกระเดือกสบายมากคนนี้
สบาย
มันเหมือนเสมือนว่าเราเป็นแดนเซอร์แล้วเราเป็น musician ในตัวด้วย
อ่า
ครับ
อ๋อเพราะต้องให้ต้องให้จังหวะตัวเองด้วย
ใช่ใช่ครูเคยเห็นแบบคลิปเมืองนอกที่เขาแบบสมมติว่าเขาเป็นวงแจ๊สอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขา
อ่า
cover เพลงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาจะมาแบบ collabo กับนักเต้น tap อ่ะเขาก็จะมีฟลอร์ให้นักเต้น tap แล้วเสียง percussion ที่เราได้ยินอ่ะคือมาจากคนเต้น
อ่า
เออโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งพื้นฐานเป็นยังไงบ้างครับ
พื้นฐานจริงๆนะครับเราจะเห็นว่าตัวรองเท้าเนี่ยมันจะเป็นเหล็กเหล็กสองอันนะครับ
หน้ากับหลัง
หน้ากับหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเต้นเนี่ยเราจะใช้ส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลัง ในการเต้น
ก็คือ กระตึ๊บ
ใช่ ใช่ครับ ทีนี้ท่าเนี่ยมันก็จะมีหลักๆเนี่ยจริงๆมีอยู่ไม่กี่ท่า
ครับ
นะครับแล้วมันก็มาผสมผสานทำให้มัน complex มันซับซ้อนมากขึ้นท่าแรกง่ายๆเลยนะครับก็เริ่มจาก step ก่อนนะครับก็คือเหยียบธรรมดานี่แหละเหยียบให้มันมีเสียงใช้ข้างหน้าครับใช้ข้างหน้านี้ตอนเราเหยียบเราจะไม่เหยียบเต็มเท้าจะเห็นว่าส้นเท้าเนี่ยผมจะเปิดเล็กน้อยครับเสียงมันก็จะออกเป็นเสียงนี้
ครับ อ๋อ แล้วก็พูดซ้ายขวาซ้าย
ลอง ไม่ใช่แล้ว
อันนั้นคอมแบท
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นั่นมันสวนสนามแล้วมั้ง
ไม่ใช่แล้ว
มันท่ามันเหมือนกันอ่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบเน้นเสียงจุดนี้เราก็จะ เหยียบ
อ๋ออันนี้เบิ้ลทั้งหมดเลยให้มันดังขึ้น
ใช่ใช่ทั้งเท้าทั้ง แล้วก็
อ่า
เนี่ยเราก็ใช้ส่วน ส่วนหน้าแล้วก็เต็มนะครับ
อ๋อ
ทีนี้มันก็จะมีท่าอื่นยกตัวอย่างเช่นเราใช้ส้นนี้ก็ได้
เสียงก็จะอึดกว่า
ลองใช่ลองดูทึบแต่ว่าไม่ทึบเท่าตัวนี้แต่ว่าจะก็จะอีกแบบนึง
อ่าครับ
ครับเราปัด ลองปัดดู ก็จะเป็น
อ่า
ทีนี้ลองปัดไปข้างหน้า
ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่ง
อีกเสียงหนึ่ง
ทีนี้เราก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าเสียงแล้ว
ครับมีห้าเสียงละจริงๆมันก็มีมีอีกเช่นเอ่อเคาะ
อ๋อ หกเสียงแล้ว
หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้แต่ว่ามันก็จะมีอย่างอื่นด้วยยกตัวอย่างเช่นเราขูดนี้
อ๋อขูดอะไรก็ได้ที่เป็นเสียง
เออ นับหมดเลยนะ
เออ
แต่ว่าอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใช้ใช้เท้ากันส่วนใหญ่เราจะใช้ปัดหน้าปัดหลังเหยียบ แล้วก็เหยียบเต็มแล้วก็
ขออาจารย์พี่โดนัทโชว์สักหนึ่งบทเพลงได้ไหมครับ
ว่าที่ง่ายที่สุดมา complex กัน
ขอที่ง่ายที่สุด
ผมจำได้มีอีกท่าหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันจะประมาณนี้อาจารย์ มีไหม ผมเห็นเขาทำกันบ่อยท่านี้กระโดด
ครับก็คือเขาจะใช้ส่วนส่วนนี้ครับในการแบบ ถ้าเกิดคนที่เขาเป็นโปรเขาจะทำได้สองครั้ง
อ๋อเหมือนตบมือสองที
โอ้
หรือโปรหน่อยว่าจะเอียงๆใช่ไหมภาพที่เราคุ้นชินอ่ะ
เท้าแตะ
ถ้ากระโดดกระโดดก็จะยากนิดนึงต้องต้องมีกล้ามขา
ต้องฝึกหน่อย
ใช่
วันนี้ขอแบบ basic ก่อน
ขอแบบหนึ่งบทเพลงครับอาจารย์ครับ
ไอ้จ๊อบยืนอยู่แบบภาพมันซ้อนอ่ะเฮ้ยถ้าไอ้จ๊อบทำได้นี่โอ้โห
โคตรหล่อเลย
กูเดินมาจะชวนกลับบ้านอยู่เนี่ย ดูท่าทางไม่น่าจะไหว
อันนี้คือ introduction แล้วมาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าตอนนี้เราเห็นภาพรวมแล้วว่าเป้าหมายปลายทางเราจะไปทางไหน
ใช่เหมือนกับที่ผ่านมาเราดูแบบสมมติว่าเราดูคนเต้น shuffle อย่างเงี้ย
อ่ะ
มันก็จะดูโอ้โหหลายเรื่องไปหมดเลยเราไม่รู้ว่าวิธีการขยับมันเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเออเสียงต่างๆเนี่ยมันมี move ประมาณ ห้าหก แบบแต่เมื่อกี้อันหนึ่งเท่มากของอาจารย์เขาหมุนรอบเดียวเสียงมา สาม สี่ ปะปะปะโอ้โหโคตรเท่ใฝ่ฝันเลยครับวันหนึ่งผมจะทำให้ได้ครับเซนไป
มาครับ
เซนเซเถอะเอาเหรอเซนไปรุ่นพี่เอาเหรอ
เจออาจารย์ที่ฟอร์ครับ
ได้ครับ
อาจารย์เขาบอกว่าเราเก่ง
นะครับก็คือ
มันเป็นยังไงฮะ
วันวันวันงานอ่ะเหลือสี่ได้
วันงานของพี่
คือตอนเนี้ยฟังไม่ออกว่าดนตรีกับไอ้เท้าที่กูต้องลงอ่ะอันมันตรงไปเชื่อมกันตรงไหนวะ
เฮ้ยมันเชื่อมจังหวะ
มันลง
แบบมึงเออมึงมีจังหวะกันไงกูไม่มีเลยอ่ะ
ไหนลองตบมือสิเพื่อน หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียว
เอาต้องฟังต้องฟัง
ก็ได้ก็ได้อยู่แต่
ก็ไปพอมันเอาเท้าลงเนี่ย
หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว
เออก็ได้
เออก็ได้อยู่นะ
ก็มันก็ต้องอยู่ได้ตลอดแล้วกูไม่นึกไงต้องแบบ
มันก็ต้องฝึกซ้อมไอ้เ
อ่ะนี่โชว์การฝึกซ้อมไปนี่ดูหนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียว
อะไร
หน้ามึงได้อย่างเดียวที่เหลือมึงมั่วเลย
ให้ดูที่มือเน้นที่มือ
โอ้โห
ปกตินี่เฮ้ยกูบอกเลยว่าอิสระสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็น b-boy นะ
เฮ้ย
หลายคนอ่ะไม่เคยรู้นะเว้ย
มึงก็พูดไป
นี่ครับเด็ก b-boy นะ
ขนาดนี้
เออผมขอดูสักหนึ่งท่ากันโม้หรือเปล่า
ชงมาขนาดนี้ถ้ากูไม่ลงไปหมุนนี่หมาเลย
โอ้ยก็ที่มึงบอกมึงไปอะไรอ่ะเต้นแถวสะพานควายอะไรอ่ะ
นี่ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยเนี่ย
ไม่เคยบอกไม่เคยบอกสมัยมึงปีหนึ่งอ่ะ
ถ้าไม่ลงไปหมุนนี่ความหมาเลยนะ
ไม่หมุนอ่ะหมาเลยเหรอ
คืออิสระเขาเป็นคนชอบการเต้นเว้ย
เออ
เออเขาลงคลาสเต้น
แค่ท่าแรกเข้าไปไม่รอดแล้ว
นายขอลองดู
แค่ท่าเนี้ยแค่ท่าแค่ท่านี้เข้าไปไม่รอดแล้วเนี่ย
นี่นี่ดู
นี่ได้อยู่
นี่นี่นี่
แล้วสมัยก่อนผมยาวไงแล้วมันต้องมีหมวกกันน็อกไง
เออกูกูอ่ะ
เออแล้วเพื่อนก็ใส่มาหมุนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนี่
จุดหมุนเลย
เออนี่โฟเลย
ไอ้อย่างเงี้ยกูก็ไม่รอดแล้วเว้ยจบพอเลิก
แล้วเต้นแท็ปเป็นยังไงอิสระฮะ
คิดว่าน่าจะทำได้
อ่าเราเห็นภาพมาอันอันนี้ตัวกูเองเลยนะพอมาเต้นจริงอ่ะปกติเราจะชินกับซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายทุกอย่างจะสลับกันใช่ป่ะอันนี้มันมีเบิ้ลแล้วมันมึนไหนขอลอง challenge กันดีกว่า
เอาสิ
เดี๋ยวเอางี้ไหมให้อาจารย์คิดท่ามาทั้งสี่สี่บาทแล้วสอนแล้วเดี๋ยวเราไปซ้อมแล้วมาสอบอีกรอบ
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ไปคิดก่อนเราเบรกเหนื่อย
เออ
เหนื่อยกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
นี่เหนื่อยเหนื่อยเอาตัวช่วยดิเพื่อน
มีไหม
อันนี้สดชื่นพร้อมลุยต่อทั้งคืน
ไหนขอตัวช่วยหน่อยซิเอาตัวช่วยเข้ามาตัวช่วยครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่มีรสช็อกโกแลต signature ด้วยเหรอ
ใช่แล้วอันนี้กูกินเมื่อกี้
เหรอ
ใช่อันนี้คือแบบว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยกินง่ายกินคล่องกินลื่น
เล่นเกมดึกนอนมาไม่ค่อยพอ
เมื่อคืนคืนพุธเนี่ยยังงงงเงี้ยเลย
แห้งมานี่
แล้วนัดเช้าเลย
จะ fresh เลย
ของกูกี่โมงกูก็มึนๆแห้งๆตลอดเลย
ลองดูเพื่อนถ้าไม่เชื่อกัน
อ่ะจัดไป
เปิดไม่ได้
โอ้
ทำอะไรไม่สำเร็จเลยอ่ะ
อ่ะนี่อ่ะ
ทำอะไรไม่สำเร็จเลยความหวังหมู่บ้านเราเรียนกลองมาสองกระเดื่องก็ได้สองกระเดื่องนี่มันมีแบบ double
ไม่คือมันอันเนี้ยที่มันยากเนี่ยตั้งแต่ซ้อมๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันยากเพราะว่าเราลงน้ำหนักเว้ยมันไม่ได้ยากที่กระบวนท่าเห็นป่ะพอเราลงลงน้ำหนักไปไม่ทันเนี่ยแล้วมันจะทำให้เราออกขาอีกข้างลงไม่ไม่ทัน
ด้วยนะ อืม เออ
เอออันนี้จริงมันมึนจริงคือ
อ่ามัน มันจะไปล้มเป็นโดมิโน
คือมัน ใช่มันจะต้องเริ่มจากแบบอย่างที่อาจารย์บอกเลยคือเริ่มจากเทน้ำหนักตัวก่อนซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วไอ้เรื่องเท้าถูกเนี่ยค่อยว่ากันคือเราต้อง
เทน้ำหนักให้ถูกก่อน
อืม
เทให้ตามจังหวะก่อน
เพราะบางทีเราพะวงหลายอย่างน้ำหนักเราไปถ่วงก่อนแต่ตีนมันยังไม่ถึงจังหวะ
ใช่
แล้วพอตีนมันเอ้าแป๊กเอ้าแป๊ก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 ต่อแล้วไง
ทีนี้มันจะมันจะไปหมดเลย
เอากูแดงแล้วนะ
กลับไปกลับไป
จัดไป
อันนี้อิสระ
จอร์จเปิดให้
อ่า
นี่ครับผม
โอ้โหอร่อย
อร่อย
หอมหอมมากเลยอ่ะ
อันนี้อร่อยเลยแหละ
อ่า
ว่ากินง่าย
สบายสบาย
เออรู้สึกสดชื่นขึ้นมานิดนึงนะ
เออโอ้มันหอมมากเลยว่ะ
รสช็อกโกแลต
ใช่
คือเราชินอยู่แล้วอะกับซุปไก่อะเรากินเคยกินแต่เด็ก
อืม
เฮ้ย
อร่อย
รสชาติ Amazing มากเลยอะสำหรับใครที่อยาก starter ก็
ใช่
นี่ก็ง่ายนะ
มันด้วยความง่ายมากๆแล้วแบบความหวานน้อยๆความนิดนึงของมันอ่ะมันทำให้แบบสดชื่น
ใช่ดีเลยอ่ะอันเนี้ย
กระปี้กระเป๋าพร้อมลุยกิจกรรมต่อไป
อันนี้แนะนำมากๆสำหรับคนที่แบบว่าเออเฮ้ยอยากกินซุปไก่แล้วให้มันมีรสหวานอ่ะ
ไม่คาวเลยนะ
ใช่
ก็ไม่มีไม่มี
อร่อยเอาละ
มา
ป่ะ
ทีนี้เราสดชื่นเราก็พร้อมลุยครับ
พร้อมละ
Give me the old soft shoe, I said that old soft shoe. A one, a two, a toodly doodly doo. Play me that old soft shoe and nothing else will do. That's the dance my darling used to do. We sang love's refrain,
Just like a vaudeville team.
danced the whole night through.
We had the cutest routine.
Strolling lover's lane,
Weren't my bonnet to scream.
We harmonize and
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามีกูกับมันที่ตกอยู่สองคน เอาเป็นว่าคำตอบตกสองคนครับ วันนี้ก็ถือว่าทำให้เรานั้นได้รู้จัก tap dance มากขึ้นยากกว่าที่เราคิดมาก
ใช่ เออมันปกติเราดูมามันจะมีแต่แบบเฮ้ยมันก็แค่ใช้ทงใช้เท้าก็มันก็แก๊กก็แก๊กอะไรกันหรือเปล่า
ๆอืมมันเหมือนง่ายนะมันเหมือนแบบเฮ้ยมันก็เหมือนนั่งตบมือแต่คือแบบเฮ้ยทุกทีเราตบมือมาทั้งชีวิตไงเราก็จะคุ้นชินว่าแบบว่าอ๋อตบมือคือท่านี้
เออ เออเออ ใช่
แต่พอมันเป็นเท้าปุ๊บเราไม่เคยใช้เท้าตบมือไง
มีพลิกมี
ใช่ใช่เพราะ
มีอะไรพวกนี้
โอ้โหครบทุกปุ่มเลย
คือเรายังไม่แบบฟังก์ชันมันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่สนุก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 
ใช่สนุกมากสนุกมากวันนี้ก็ขอบคุณคุณครูมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่างั้นเดี๋ยวให้อาจารย์สรุปสุดท้ายว่าพวกผมพอจะไปโชว์ในงานแต่งได้ไหม
ขอบคุณมากครับ
ก็เห็นฝีไม้ลายมือของทุกคนแล้วนะครับโอ้ก็เยี่ยมยอดจริงๆนะครับก็แบบเออเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดจริงๆไม่ไม่ครับอันนี้ชมจริงๆครับ
เยี่ยมยอดจริงๆเลย เยี่ยมยอด ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ครับ
นึกถึงตอนเต้นเนี่ยก็นึกถึงว่าตัวเองเป็นลิงนะครับก็เต้น
อ่าให้นึกคิดว่าว่าว่าตัวเองเป็นลิงเข้าไว้
ใช่ครับ นะครับ
ผมนึกว่าตัวเองเป็นควายตลอดเลย จริงใช่ไหม
อย่าเพื่อนเกรงใจควาย
เออ
นี่เราก็ไปโชว์ที่งานแต่งได้เลย
เอ้ยกูว่าเราผิดไปพินิจพิเคราะห์ก่อนไหม
เฮ้ยกูว่าจิ๋วต้องชอบเป็นอย่างมาก
จิ๋วนั่งเต้นอยู่กับเราเลย
จริงนะเซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์แน่แหละ
เซอร์ไพรส์เลยตอนนี้คือเต้นเก่งกว่าเรานะ
เอออยู่ข้างๆเนี่ย
ไม่ไม่ไม่จูไม่เต้นอยู่แต่จูจะบอกว่าอุ้ยเห็นขนาดนี้แล้วเราก็คาดหวังในงานนะ
นี่ไง
นี่ไงเขาคาดหวังแล้ว
ต้องเอาละ
อ่า
sorry sorry sorry
ให้คนละเพลง
สุดท้ายก็ตรงนั้นแหละ
เอ้ยเต้นแบบลิซ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคุณหนีบอ่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์พี่โดนัท
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อาจารย์พี่โดนัทขอบคุณครับ
ขอบคุณครับใครอยากเรียนกับพี่โดนัท
ติดต่อมาได้เดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ให้
ได้ครับได้ครับ
เอ้ย โอ้เป็นอันเสร็จสิ้น
เออบอกเลยว่าตอนนี้คือแบบแรมเต็มแล้วลวนหมดเพลียมากๆเลยนะว่าพรุ่งนี้กูลางานเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องลา
ฮะ
ไม่ต้องลาก็เนี่ยซื้อมาเผื่อแล้วเอาตัวช่วยไป
อ่ายังเหลือ
เฮ้ย เอาไม่โถเอ้ย
เฮ้ย
นี่เอากลับไปก่อนเลยตอนเช้าตื่นมาคนละหนึ่งขวดรับรองไม่ล้าพร้อมลุยสดชื่นไปตลอดวัน
เหมาะสำหรับคนอย่างพวกเรานะฮะพวกสาย
ใช่
activity นะฮะเนี่ยนอนดึกตื่นเช้ามาเนี่ยแบบเหนื่อยเหนื่อยล้าล้า
ซัดซะหน่อย
ซัดเลยแบรนด์ซุปไก่
อืมนี่
กรึบรับรองรู้สึกสดชื่นนะฮะแล้วก็กระปี้กระเป๋าสบาย
อันนี้ผม recommend เลยรสใหม่สูตรช็อกโกแลต signature
อ่า
เจ๋งมากนะ
อร่อยมาก
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าซุปไก่กับช็อกโกแลตจะผสมกลมกลืนได้แบบนี้แล้วอร่อยมากนะหาซื้อง่าย
ใช่ใช่แล้วแบบ กลิ่นช็อกโกแลตมันมาช่วยให้มันทุกอย่างมันไหลลื่นได้ง่ายมาก
ใช่หาซื้อง่ายนะเซเว่นหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปมีหมด
จริงๆไม่ต้องแค่เฉพาะตอนเช้านะคือแบบว่าเราเหนื่อยๆแล้วล้าจากแบบครึ่งวันก็ได้หรือแบบเราทำงานมารู้สึกว่ามัน down ๆนิดนึงเงี้ยอยากได้รสหวานสักนิดนึงอ่ะก็เนี่ยซัดแบรนด์รสช็อกโกแลตคือมันแบบมันมัน refresh ขึ้นมา
ถูกต้อง
สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อผ่านทาง Lazada นะครับเราก็จะมีโค้ดข้างล่างนะครับมันเป็นโค้ดส่วนลดเอาไปสั่งซื้อกันได้ใช้ส่วนลดนะครับ
อ่ะ ไอ้อยู่บ้านก็ได้ลดราคาด้วย
ใช่
ขอบคุณมากครับลูกพี่เบิ้มวันนี้ครับขอบคุณครับเอากลับไปได้เลยเอากลับไปได้เลยพรุ่งนี้รับรองไม่มีเหนื่อยไม่มีล้าไม่มีเบอร์
ครับผมขอบคุณพี่ครับ แล้วเราจะเอาไปเต้นไหมวันเนี้ยไหวไหม
เราไปประชุมเพลิงกันก่อนไหมเพื่อน
เหรอ
วันนี้ใช้คำประชุมเพลิงเลยอ่ะ
ใช่เพื่อน
น่าจะเผามึงกับกูนี่แหละ ไอ้สองพวกนั้นไอ้พวกนั้นอาจจะรอดไง เราสองคนได้ขึ้นเมนเลย
หรือเราจะลองไป activity อื่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเลือก
มึงหา choice อีกเหรอ กูเหลือเวลาอีกเดือนครึ่งเลยเพื่อน
เออมึงจะไปทำอะไรนักหนา
ลองไปเรื่อยๆไง
หาอะไรโชว์อ่ะ
เออหาอะไรโชว์
มายากลแม่นต่อไป
กูโชว์นี่แหละ
แล้วเออโชว์อะไร
กูโชว์กระดกแบงสักลังหนึ่งติดเลยว่ะ
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โหสดชื่นยังอาทิตย์หน้า
ไปไปไปเต้นได้ดีว่ะ
อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณลูกพี่แบรนด์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใช่ถ้าเกิดชอบก็ไลค์แชร์ให้เราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า Have a good day ครับ วันนี้สวัสดี
เจอกัน
บ๊ายบาย
Peace.
Sleepers Premiere Twitch รับทราบ.